อ่า สายฟรีเข้ารอบ อ่า ศึก ศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดนี่ผมเอง เข้ารอบ ผมสายฟรีนะ นี่ ตัวละครมีแค่สามตัว ตัวตัวดำ เข้ารอบ เป็นอันดับหนึ่งด้วยนะ ผมเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่ง นี่ มีโทกิ มี นี่ ไอ้นี่เซิร์ฟเดียวกับผม นี่ใช้คอเกโร แล้วคนนี้ โอ้โห ต้องเติมหนักหนาเลยเนี่ย แบบว่า โอ้โห จัดเต็ม คุณสมบัติกิว ขอตังค์หน่อยครับ เพราะว่า โอ้ แต่กรอบหมูทอง เลเวลหนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วมีโทกิตัวเต็ง เลเวลเก้าสิบเก้า เท่าผม คนนี้ไม่ใช่จีนอส ดูพลังน่าจะโหด นี่การทำนายก็เป็นอันดับหนึ่งด้วยนะ มีคนเชียร์เขาเยอะมาก คะแนนมาสามร้อยสามสิบ คะแนนหกร้อย ไอ้คะแนนนี่คืออะไร อัตราตอบสนองใต้ตาย อืม มีใครที่แบบเข้าตรงเข้าตามั่ง คนนี้ ไม่ใช่ เข้ารอบมาได้ไงเนี่ย คอเด็กเนี่ยนะ โอ้โห ว้าว สุดยอดไปเลยนะ คนนี้แพ้ผม ไม่มีทางชนะผมนะยุงห้าดาวห้าดาวม่วง มีแค่นี้ ดูจะมีใครเข้าอีกมั่ง เซิร์ฟจีน นี่อันดับหนึ่งเซิร์ฟอะไรอะเนี่ย ผมเข้ารอบจีนอสยุงห้าดาวม่วงโกเกสึ ใช้คอมโบกายหงิดนะ พลังสิบสองล้าน แล้วคนนี้ล่ะ ดูซิ พลังสิบหกล้าน จีนอสห้าดาวม่วงยุงมาเฝ้าบ้าน ซอมบี้แมน นี่คนนี้นี่คนนี้ น่าจะใช้ได้เลยล่ะนี่ ใช้กระบองเหล็ก อืม คนนี้ ยุงดาวม่วงจีนอสดาวม่วง อืม คนนี้ มีโอกาสชนะหรือเปล่า ดูที่เชียร์คนไหนดี โทจิ อืม ใช้สวินขับเคลื่อน ดูที่คนไหนมีโอกาสชนะมั่งเชียร์ เอาคนนี้ก็เข้ารอบด้วยนะ โอ้โห ใช้ได้เลย เดี๋ยวดูทีมต่อสู้ดิ เป็นอย่างนี้ อ่า ถูกต้องแล้ว ทำนายเลือกคนไหนดีอะนี่ คนนี้คะแนนสูงก็น่าเอาอยู่นะ อืม ทัสกิห้าดาวร้อยหนึ่ง มันน่าเชียร์คนนี้ อืม เขามีจีนอสห้าดาวห้าดาวม่วงละมั้ง มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีน่าจะสู้ยากอะนะ คนนี้อันดับหนึ่งเซิร์ฟไหนอะ สิบหกล้าน โอ้โห ถ่ายยากนะเนี่ยแบบนี้ คะแนนเยอะมาก คะแนนเยอะ คะแนนเยอะ เจอแต่แต้มสูงๆก็ติดด้วย นี่ผมเข้ารอบเป็นระดับหนึ่ง นี่ผมซื้ออ่านี่ไปแล้วสองอัน นี่ผมว่ากะจะเอาอันนี้ นี่ก็ไอ้นี่ของผมมันทำมาใกล้ใกล้ได้แล้ว นี่ นี่เหลือแค่สองอันเนี้ย จะเปิดได้แล้ว อันนี้ผมเปิดได้แล้ว พลังโจมตีห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ยังเหลืออีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ เหลืออีกสองอัน โอเคเลย ก็มีนี่ตัวเองอยู่นี่ต้องเจอกับโบชิ ผมชนะแน่เข้ารอบแน่หนึ่งครั้ง อืมผมเข้านี่ผมต้องมาเจออ๋อหนึ่งในสองคนนี้ เออผมไม่ได้เข้ารอบลึกแน่เลย เจอสัตว์ประหลาด โอ้โห ยากนะเนี่ยแบบนี้ เชียร์คนนี้แล้วกันคนอื่นก็เชียร์ผมก็เชียร์ด้วย เอาเอาคนนี้แหละ โอ้โหโอเคเลย